หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มซักผ้ากันได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการตากผ้ากันนะทุกคน การนำตะเข็บออกมากลับด้านนอกออกด้านในกลับด้านในออกข้างนอกนะคะทุกคน แต่ถ้าตากที่กลางแดด จัดๆนะคะ ทุกคนยิ่งตากนานทำให้ผ้าของเราสีซีดและอีกอย่างหนึ่งคือ ทำให้กลิ่นที่มันติดไปกับผ้าของเรามันก็ระเหยออกไปหมดนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเล็กอีกแล้วนะคะใน onprapastory นะจ๊ะทุกคน ในคลิปนี้นะคะเล็กก็จะมาเผยเคล็ดลับในการซักผ้าด้วยมือนะคะ แล้วก็ซักยังไงให้ผ้าเราที่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยหอมติดทนนานนะคะทุกคน คือ มีคอมเมนต์หนึ่งอยากให้ช่วยมา แบบว่าเผยเคล็ดลับในการซักผ้าด้วยมือให้ดูนะคะ ทุกคนเป็นคอมเมนต์ ตัวนี้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า บอกไว้ก่อนนะคะว่าเคล็ดลับตรงนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับโดยเฉพาะของเล็กเองนะคะ ส่วนเคล็ดลับของคนอื่นเป็นยังไงก็เล็กไม่รู้นะคะ นี่จะเป็นเคล็ดลับของเล็กเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ก็เหมือนกับการซักเครื่องทั่วไปนะคะ ก็คือเราก็จะแยกผ้าสีขาวนะคะ ออกจากผ้าสีดำนะคะ ทุกคนแยกออกเป็นอย่างนี้นะ
เล็กจะใช้น้ำยาซักผ้าที่แบบว่าช่วงนี้ก็แบบว่าฝนตกบ่อยนะคะ ก็คือตากผ้าก็ไม่ค่อยจะรู้สึกจะแห้งเลยนะคะ ทุกคนเราต้องนำมาตากในที่ร่มนะคะ คือเล็กจะใช้น้ำยาปรับผ้าน้ำยาซักผ้าตัวนี้นะคะ ที่สยบกลิ่นอับนะคะ พร้อมกับขจัดคราบนะคะ ได้อย่างแบบว่าสะอาดล้ำลึกและคราบที่หนักๆนะคะ ทุกคน นะจ๊ะส่วน น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เล็กจะใช้เป็นแบบว่าแบบนี้นะที่แบบว่ามีกลิ่นหอมนะคะ ทุกคนติดทนนานนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการซักของเราการล้างน้ำสะอาดของเรา แล้วก็การตากผ้าของเรานั่นเองนะจ๊ะ
เล็กจะใช้เป็นน้ำยาซักผ้าแทนผงซักฟอกนะคะทุกคน โดยส่วนตัวของเล็กนะคิดว่าการใช้น้ำยาซักผ้ามันน่าจะแบบว่าไม่มีคราบนะคะทุกคน ติดไปนะ เราก็กะปริมาณน้ำแล้วก็เสื้อผ้าของเรานะคะ แล้วเราก็เท น้ำยาซักผ้าลงไปนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็ตีค่ะ ตีเหมือนผงซักฟอกทั่วไปเลย เห็นไหมคะ เขาจะแบบว่า ละลายน้ำได้เลยอะถ้าเป็นผงซักฟอกเขาจะแบบว่า มันเหมือนมันยังไม่ละเอียดไม่ละลายไปกับน้ำอะ อันนี้โดยส่วนตัวของเล็กนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาผ้ามาใส่เลยจ้า แล้วเราก็แช่ผ้าของเรานะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ เราถึงจะทำการซักนะจ๊ะทุกคน
หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มซักผ้ากันได้เลยนะคะสำหรับของเล็กนะคะ เป็นผ้าที่ไม่ค่อยสกปรกมากนะคะ ก็เลยจะใช้แค่มือในการขยี้ขยี้นะคะ โดยไม่ต้องใช้แปรงนะคะทุกคนเพื่อที่จะถนอมเนื้อผ้าของเรานะคะ ไปซักผ้ากันเลย หลังจากที่เราซักไปได้สักพักนะคะ ทุกคนในกะละมังของเราก็เริ่มว่างใช่ไหมผ้ามันก็น้อยลงเราก็สามารถนำผ้าที่เราแยกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ คือผ้าสีกับผ้าขาวนะคะทุกคน เราก็นำใส่ลงไปเลยจ้า โดยที่ไม่ต้องทิ้งน้ำซักผ้าในรอบแรกนะคะ ทุกคนมันเปลือง <laughs> มันเปลืองนะคะ ทุกคนเรายังสามารถใช้ได้อยู่นะจ๊ะ เราก็ใส่ผ้าลงไปเลยจ้ะผ้าสีลงไปเลย เพื่อที่จะแช่ไว้นะคะทุกคน ถ้าใครใส่ไม่พอหรือใส่ไม่หมดก็ทยอยใส่ไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ซักไปใส่ไปซักไปแช่ไปนะคะทุกคน ประมาณนี้นะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับของเล็กนะ แต่ว่าเคล็ดลับของคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่นี้เป็นเคล็ดลับของเล็กนะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะ เสร็จแล้วจ้าแล้วเราก็เริ่มซักผ้าต่อไปเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็จะมาล้างน้ำเปล่านะคะ หลังจากที่เราซักผ้าเสร็จแล้วนะ เราจะซักน้ำเปล่า2รอบนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นรอบแรกนะ และนี่ก็จะเป็นการล้างน้ำเปล่าครั้งที่2ของเรานะจ๊ะทุกคน ไปจ้า หลังจากนั้นเราก็จะมาแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ โดยไม่ต้องใส่น้ำเต็มกะละมังนะคะทุกคน ใส่แค่ครึ่งกะละมังแล้วเราก็จะเทน้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไป เราก็กะปริมาณผ้านะคะทุกคน ใครชอบหอมมากก็ใส่มากๆ แต่แนะนำไม่ต้องใส่มากนะคะ ใส่นิดเดียวก็หอมแล้ว ถ้าใครที่ผ้าเยอะนะคะ ก็ไม่ต้องใส่หมดนะคะ ใส่พอให้มันแบบว่าเท่ากับน้ำที่เราใส่นะทุกคน ก็จะแช่ไปก่อน เล็กจะแช่เป็น ผ้าขาวก่อนนะคะ ผ้าขาวแบบว่าไม่สกปรกมาก ไม่สีดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียบร้อยจ้า หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเล็กๆจะทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ให้มันแบบซึมเข้าสู่เนื้อผ้าแบบว่าหอมๆไปเลยนะจ๊ะ
แล้วเราก็จะมาทำการตากผ้ากันนะทุกคน ซึ่งการตากผ้าก็เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ผ้าของเราหอมด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือการนำตะเข็บออกมากลับด้านนอกออกด้านในกลับด้านในออกข้างนอกนะคะทุกคน ก็คือนำที่เป็นด้านในที่เราใส่อะตะเข็บด้านในออกมาข้างนอกเพื่อที่จะทำการตาก ถ้าเกิดว่าตากในที่ร่มนะทุกคนก็แบบว่า ก็สามารถตากได้นานนะคะ แต่ถ้าตากที่กลางแดด จัดๆนะคะ ทุกคนก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะตากนาน พอรู้สึกว่าผ้าของเราเริ่มแห้งแล้วเราก็สามารถเก็บได้เลยนะคะ เพราะว่ายิ่งตากนานทำให้ผ้าของเราสีซีดและอีกอย่างหนึ่งคือ ทำให้กลิ่นที่มันติดไปกับผ้าของเรามันก็ระเหยออกไปหมดนะคะ อันนี้เป็นความคิดของเล็กเองนะ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวเราไปตากผ้าให้เสร็จค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะสำหรับการซักผ้ายังไงให้หอมหอมติดทนนานนะคะ ด้วยการซักมือนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกด Like กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับเล็กด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆ หรือเคล็ดลับอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะจ๊ะ แต่คลิปนี้นะคะ เคล็ดลับตรงนี้เป็นเคล็ดลับของเล็กเองนะคะทุกคน ก็เลยนะจะนำมาแชร์ให้กับทุกๆคน ได้รู้กันว่ามันหอมจริงนะทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้คลิปนี้เล็กก็ลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย